สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่ม Rebound911 ครับ เช้าพรุ่งนี้นี่ก็จะมี NBA แข่ง 5 เกมถ่ายทอดสดตอน 9:40 นะครับ Milwaukee Bucks ไปเยือน LA Lakers ที่ผ่านมาบัคชนะ 38 เกม เลเกอร์ชนะ 43 เกม สู้แต้มต่อบัคกินมาแค่ 32 เลเกอร์กินมา 39 โดยบัคนั้นแพ้มา 2 เกมรวดแล้วก็ 5 จาก 7 นัด วันพุธนั้นไปโดน Warriors ไล่ต้อน 104-93 ทั้งที่คู่แข่งนั้นไม่มีสเตฟเฟนเคอร์รีก็ทำให้เจ๊งแต้มมา 5 ใน 7 นัดแล้วนะครับ ตัวเนี่ยถือว่าครบแหละ ขาดเพียงแค่บ๊อบบี้พอติสที่โดนแบนมาตั้งนานแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะยิงไม่แม่นเอง แล้วก็ออกตัวห่วยเป็นรองอยู่ 17 แต้มตั้งแต่ในช่วงแรก ส่วนเลเกอร์นั้นชนะมา 11 จาก 15 หนนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยนักเก็ตไม่ส่งนิโคลาโยคิชกับจามาเมอรี่ พวกเขาก็เลยกระโดดนำไปเยอะ แล้วก็ชนะ 120-108 โดยนำห่างสุดนั้นคือ 30 แต้มเลยนะครับ เลเกอร์แข่ง 12 เกม ได้ 9 เสีย 3 ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานเรื่องเกี่ยวกับว่าจะไปพักลูก้าดอนชิชหรือว่าออสตินรีฟนะครับ ก็อาจจะให้แข่งแบบ 2 วันติดก็เป็นไปได้ แต่จะไม่มีเลบรอนเจมส์แล้วก็รุยฮาชิมุระ เจอกันล่าสุดเมื่อช่วงวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาเองครับ บัคส์นั้นถล่มเลเกอร์ 126-106 กินแต้มลบ 6 ได้ วันนั้น rebound มากกว่า 48-38 แล้วก็ไม่ปล่อยให้กับเลเกอร์ได้ assist อย่างที่ต้องการ การที่เวลาเลเกอร์ไม่มีเลบรอนแล้ว มันก็ขาดปัจจัยในการ run เกมไปเหมือนกัน แล้วตอนนี้เลเกอร์ต้องแข่งเกมที่ 4 นะครับในรอบ 5 คืนด้วย แล้วพวกเขาเป็นทีมที่เล่น quarter สุดท้ายไม่ดีนะเลเกอร์ จะแพ้ใน quarter ที่ 4 บ่อย อยู่อันดับแค่ 28 จาก 30 ทีมเอง ก็เลยเอียงไปทางบัคที่ลบ 4 นะครับ ส่วนคู่9โมง10 นาที บูไปเยือนคิง บูชนะแค่ 29 หน ส่วนคิงนั้นชนะมา 35 หน แต่การสู้แต้มต่อนั้นบูทำได้ดีกว่า บูกินมา 34 คิงกินมาแค่ 28 เกมเอง ชิคาโกบูนั้นเพิ่งจะสะดุดแพ้หนที่ 2 ในรอบ 7 นัดนะครับ เมื่อเช้านี้ออกไปแพ้ซัน 121-127 เจ๊งแต้มที่บวก 5.5 หวุดหวิดทำให้ 11 เกมหลังสุด พวกเขาก็ยังกินแต้มได้อยู่ดี กินมา 8 เสียแค่ 3 นะครับ ตอนนี้ได้จอชกิดดี้นะครับสำรองทีเด็ดกลับมาช่วย นัดเมื่อเช้าเนี่ยดันตกเป็นรองเยอะไปหน่อยถึง 21 แต้มก็เลยไล่ไม่ทัน ส่วนซัคราเมนโตเองก็เพิ่งแข่งเมื่อเช้าเหมือนกันนะครับ พลิกล็อกปราบคลีฟแลนด์คาวาเลีย 123-119 8 เกมหลังเพิ่งจะชนะ 3 นัดแค่นั้นเองนะครับ แต่กินแต้มดีคือกินมา 9 จาก 12 หน พูดง่ายๆคือพวกเขาเป็นบาสรองที่ดีแต่บาสต่อเนี่ยยังมีเครื่องหมายคำถาม แล้วก็ยังไม่แน่ว่าโดมาทัส ซาโบนิสกับซักลาวีนั้นจะกลับลงมาช่วยทีมได้ด้วยหรือเปล่า ตอนนี้ก็เลยเหลือเดอมาโดโรซานกับมาลิกมังนะครับ คิงเมื่อเช้าเนี่ยมาเร่งเครื่องใน quarter สุดท้ายนะถึงได้เข้าป้ายได้สำเร็จ ส่วนการเจอกับบูเนี่ยพวกเขาเจอกันมาเมื่อวันที่ 13 มกราคม เคยชนะหวุดหวิด 124-119 19 แต่ แนวโน้มต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นใจให้กับคิงนะครับ อย่างเช่นเวลาแข่งคืนพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ 17 หนหลังนะคิงไม่เคยกินแต้มได้เลยนะครับ แล้วเวลาคิงแข่งไอ้ back to back เกมที่ 2 เนี่ย พวกเขาเองก็แพ้ทั้ง 5 หน แล้วเวลาที่คิงกับบูเจอกัน 10 นัดเนี่ย บาสรองจะเข้า 7 นัดด้วยกัน แล้วบูเป็นทีมที่ปีนี้เล่นนอกบ้านดีนะครับ ชนะมา 16 หน เล่นในบ้านเนี่ยชนะแค่ 13 เองนะ แล้วการที่มีจอร์จคิดดี้มา ผมว่าทรงเกมบูมันน่าจะดีขึ้นนะบูมีอยู่บวก 7 ก็น่าจะชอบพวกเขาไว้ก่อนแล้วครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งลังเลระหว่างนิกส์กับแรปเตอร์ซึ่งเป็นรองเยอะ เลือกนิกส์เนี่ยแหละครับตอน 6 โมงเช้า นิกชนะมา 43 หน ฮอร์เน็ตชนะมาแค่ 17 หนนะครับ แต่สู้แต้มต่อเนี่ยนิกกินมาแค่ 31 เอง ฮอร์เน็ตนั้นกินมาถึง 34 ทั้ง 2 ทีมเนี่ยถือว่าเพิ่งจะเละกันมา โดยนิกส์เพิ่งจะไปโดนสเปอร์ยำเมื่อเช้าเนี้ย 120-105 11 นัดหลังได้ 4 เสีย 7 นะครับ ส่วนฮอร์เน็ตก็เคยโดนฮอกถล่มคาบ้านเมื่อวันพุธ 10 นัดหลังได้ 4 เสีย 6 นิกส์เนี่ยเวลาเจอฮอร์เน็ตเนี่ยกินแต้มใส่มา 4 เกมรวดเวลาแข่งในช่วงเวลาเช้าบ้านเรานะ แล้วก็ทางฮอร์เน็ตอาจจะส่งทั้งลาเมโลบอลกับไมล์บริดเจสลงแข่งก็เป็นไปได้ แต่นิกส์เนี่ยเป็นทีมที่เวลาแข่งโดยไม่ได้พักนะ พวกเขากินแต้มมา 8 ใน 10 นัดเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยฮอร์เน็ตเป็นทีมที่บุกแย่มากอ่ะผมก็เลยคิดว่านิกส์น่าจะชนะข้ามที่-7ได้สำเร็จแล้วครับ นั่นคือความคิดเห็นเอามาฝากให้กับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่ม